สนุกค่ะ
เนื้อมาแต่
ยาวแต่สนุก
แปลว่ามีแรงดี
หลากหลาย
กำลังดี
ของแม่ของ
ก็เหมือนเมื่อคืนพ่อครูบอกว่าพอเทศใหม่แล้วมีรายละเอียด
ฮะ
มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นอย่างวันนี้ฟังก็มีรายละเอียด
ถ้ามีรายละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันจะเยอะ เยอะจนกระทั่งพวกคุณจำไม่ได้
พูดอีกทีหนึ่ง
ว่านี่มันมาชนต้นตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ
อ่า
ก็เลยบอกว่าฟังพ่อครูซ้ำก็ฟังได้
ต้นนี่มันก็นานไปจนกระทั่งมาชนต้นแล้วก็คุณก็ลืมแล้วต้นมันก็ไปเรื่อยๆวน อ้าวจริงมันยังไง
พ่อครูพ่อครูก็จะจำไม่ได้เหมือนกัน
เหมือนกัน
พ่อครูจำได้
พ่อครูจำได้เราอะจำไม่ได้
จำไม่ได้ว่าได้พูดไปหรือยัง
จำได้มากกว่า
คนเทศต้องจำได้มากกว่าอยู่แล้ว
ทำไมทำไมเพิ่งรู้อ่ะพ่อครูก็เทศอันเดิมนั่นแหละ
ก็เทศซ้ำอีกที แต่ขยายความเทศซ้ำ
ใช่จำได้
แต่นั้น
ขยาย
มากกว่า
แต่ปัญญาแปดที่พ่อครูเขียนนะรายละเอียดอยู่ในหมดเลยกำลังสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้มันข้อนี้มันคืออะไรอ้าวเดี๋ยวอะไรก็ขยายอยู่ข้างหน้าเลยอ่านไปเหมือนใน
ความ
อืม
ทวนตลอด
ใช่ เหมือนได้หน้าลืมหลัง เหมือนกันได้เหมือนได้หน้าลืมหลัง มันก็วนกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นแสดงว่าประสิทธิภาพในการรู้ขยายความมากขึ้นเท่านั้นเอง
แต่อ่านแล้วคิดว่าพ่อครูแบบกรุณามากเลยเพราะบางทีเราก็ติดคำเนี้ยแต่พ่อครูขยายเลย
อ้าว ขยายปั๊บ
เราไม่ต้องไปเปิดอันอื่นดูอะไรเงี้ย
อ่า อ่านอ่านไปก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ถึงตัวที่สงสัย เพราะอานิสงส์ในการฟังธรรม ห้าประการ มันจริงๆ มันก็มีหลักอยู่นั่นแหละอานิสงส์ห้าประการ ได้ฟังดูเหมือนมันของใหม่ขึ้นเรื่อยๆของใหม่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เข้าใจมากขึ้นทิฏฐิก็ตรงขึ้นเรื่อยๆ จิตมันก็โอ้โหเลื่อมใส เป็นคนก็เท่านี้แหละ ทุกวันนี้อาตมาเป็นไก่ตัวพี่ ก็พูดได้โกโก้ ไม่มีใครรู้ทันไม่มีใครรู้เท่า แล้วก็ นำไป แจกแจงขยับขยายไป พร้อมกันนั้นก็ ต้อง รักษา ศาสนาให้มัน ครบ ห้าพัน ปี ต้องรับผิดชอบ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น แล้วก็ต้องทำอย่างนั้น เนี่ยยัง นึกอยู่ว่าเออ มันไม่น่าจะ ไปถึงอีก สองพัน กว่าปีรอด มันคงใส่ต้องมาเกิดอีก ตายงวดนี้แล้วคงจะ ขึ้นมาอีกเกิดมาอีกชาติหนึ่งต่อยอด
ผมว่าถ้าพ่อครูไม่อยู่เนี่ยโอ้โหใครจะเป็นคน ควงธรรมจักรดันธรรมจักรออกไปได้ใน มันภูเขา
อืม อ่าก็มีพวกคุณอยู่
อวิชชา
รู้หน้ารู้ตาเนี่ย
<laughs> แต่ว่า
อ่ามันจะไหวเหรอ
จะประจะประกาศ
อ่า นั่นน่ะมันก็คงเกิดมาอีก
จะประกาศไอ้ตรงเนี้ยผมถ้าพูดอย่างผมพูดอย่างพ่อครูถูกเหยียบแบนตายเลย
เจอลุมแน่เลยค่ะ
<laughs> คงคงไม่รอด
พ่อครูบอกว่าคนวิชาทิฏฐิมวลใหญ่ค่ะ
มันมวลใหญ่มากเลย
อ่า
เขาใหญ่มากแล้วเก่งแค่ไหนถ้าอยู่เล็กๆก็โดน
ที่
อ่า
ซอมบี้แน่ๆเลยถ้าถ้าไปทำอย่างทุกวัน
มวลใหญ่เนี่ยไม่ใช่แต่ของในเมืองไทยนะ
ครับทั้งโลกเลยครับ
พุทธศาสนาของ อื่นๆก็เขาก็เข้ากันได้มันไปเอียงไปข้างเทวนิยมกันไง
ครับ ครับมันไปไปด้วยกันหมดเลย
อ่าของกระแสหลักกับของ ต่างประเทศพุทธใน พม่าในเขมรในลาวใน แม้แต่ในจีนในญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่มันก็ค่อนๆไปทางเทวนิยมกันไปหมด เพราะเราจะออกมาทางโลกุตระ อะเทวนิยมเนี่ย ยังยาก มันยากมันต้องข้ามเขตขั้นมันต้องฉีกแนวทวนกระแสจะบอกว่าฉีกก็ไม่ใช่นะทวนกระแส มัน
ทุกวันนี้
สิริมหามายา
ที่กระทำสงครามมันเขาไปมาโฆษณาว่าอาวุธใครเหนือกว่ากันวันที่รบเนี่ยครับ ในรบเนี่ยบอกว่ามันเป็นการ เหมือนกับเปิดตลาดให้รู้ว่าของฉันเหนือของฉันคน
โอ้โห
แต่ว่าอย่างพ่อครูแสดงธรรมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอาวุธที่ ที่ถ้าไม่มีพ่อครูอยู่
ลบลมล้าง
ใครจะไปแสดง
ไม่มีอาวุธ
ลมล้าง
ไม่รู้
โชว์
อาวุธที่
เนี่ย
เร็วกับเสียกับ
ถึงบอกความสงบสยบความรุนแรง
ครับอันนี้มันโอ้
ความสงบสยบความรุนแรง จนกระทั่งถึงความสงบสยบความเคลื่อนไหว ไร้อาวุธ ไร้ความรุนแรงไร้อำนาจไร้อะไรเลย เอาความจริงเท่านั้นมายืนยัน ไขความจริงออกมาให้มากๆหมดหมดมากๆหมดหมด จนจำนนต่อความจริงว่า ใช่ คุณผิด คนนี้ถูก คุณผิดคุณต้องยอมแพ้ ด้วยสัจจะความจริงที่จบในตัวแล้ว จำนน พวกที่มันมีอัตตามานะ แม้มันรู้แล้วว่าแพ้มันก็ยังดันทุรัง
โดโดง่างอะไร
อ่ามันโดดานอยู่อย่างนั้น เป็นธรรมชาติ จริงๆขณะนี้ถ้าจะว่าไปแล้ว เถรสมาคมทำอะไรเราไม่ได้
ครับ
จริงๆก็ทำได้เพราะเราเล็กนิดเดียว
โอ้ ก็
แต่เขาทำไม่ได้เพราะเขายังมีคุณธรรม
ครับ ครับ
บอกเออ จริงๆแล้ว อย่างเขานี่ถูกแต่เขาไม่ยอมรับ ยอมรับไม่ได้แต่ยอมรับมันก็พังทั้งโรง
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นว่าด้วย ว่าคุณคุมกันไปเถอะ ถือสิงกระทิงแรดเราเองเราไม่ไหวหรอก ถ้าคืนให้เราไปคุมให้เราไปบริหาร คุณเอาไหมล่ะ ผมไม่เอาอ่ะ <laughs>
<laughs>
ผมไม่ไหวอ่ะก็มันหยาบมาเราจะไปสู้ได้ไง
เยอะด้วย
อ่า
หยาบแล้วเยอะ
อ่า เราเหมือนใบจินเล็ด ไอ้พวกนั้นเหมือนอีโต้
ในวัดนี่ก็เยอะก็แย่ด้วย
เหมือน เงากวนอู
สมาคม
เราจะสู้มันได้ไง เอาจินเล็ดไปลบกับเงากวนอูโอ้ ทำได้ไงหนักตั้งแปดสิบชั่ง <laughs> ไอ้หนักแปดสิบชั่งก็เวอร์ไป
ยกได้ไง
มันจะยกได้ยังไงวะหนักแปดสิบชั่ง
ขี้โม้
จะจะเขียนยังไงก็ได้ครับ
ใช่ใช่
อืม
ผมอ่านกำลังภายในแล้วมาดูหนังนี่มันรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย
คนละเรื่องนะเนี่ย ไม่ได้อรรถรสเลยนะ
จินตนาการ จินตนาการมันไปไกลกว่า
หายไปเยอะเลย
มันสร้างไม่ถึงความคิด
ครับ
ไม่ได้
ความคิดมันโอ้โห
ไม่ได้
ซับซ้อนละเอียดละออแต่สร้างมันไม่ถึง
สร้างเป็นหนังก็ทำไม่ได้
ขนาดมันมี
ตัวช่วย
มันไม่ใช่มันสร้างเอาเดี๋ยวนี้ไอ้
มีกราฟิกมีอะไร
ก็
กราฟิกอะไรช่วย
มี มีเอฟเฟกต์มีกราฟิกอะไรของมันต่างๆนานาสารพัดแล้วก็ยังไม่ถึงความคิดเลย
ไม่ได้เลย ไม่เหมือนไม่เหมือนคำบรรยาย
ว่า อืม
คำบรรยาย
ใช่ความคิดแล้วก็มาบรรยายคนก็จินตนาการฝันไปเป็นนิรมานกายไปได้สารพัดเลย ซึ่งจริงๆมามันเป็นรูปไม่ได้ ออกมาเป็นรูปธรรมออกมาเป็นเรื่องของดินน้ำไฟลมประกอบเรื่องราวตัวตน มันไม่ได้มันไม่ได้มันเป็นไม่ได้ มันละเอียดเกินความคิดมันละเอียดเกินกว่ารูปธรรม
สงสัยว่าอาจารย์สุจินต์นี่พูดมายาวนานเขาก็นิรมานกายขึ้นมา เป็นสภาวะ เขาก็พยายามจะย้ำว่านี่คุณใช้พยัญชนะ คุณพูดได้มีแต่พยัญชนะ
อ่าเป็นธรรมะไหมเป็นธรรมะไหม
เออ
เป็นธรรมะหรือเปล่า
เป็นธรรมะ ที่ที่ที่ตลอดเลย
อ่าเป็นธรรมะหรือเปล่าที่พูดนะ
ตัวจริง
คนพวกนั้นก็เอ๊ะธรรมะจริงๆมันอะไรวะ
คนก็ไม่รู้
คนก็ไม่รู้
งง ทำไมอธิบายให้เขา
อ่าธรรมะจริงๆมันคือยังไงถามก็ไม่กล้าถามเพราะว่ามันจะขายขี้หน้าอะไรวะไม่รู้ว่าธรรมะเรามาเรียนธรรมะอะไรวะ
ก็เลยเงียบกริบกันหมดเลย
ก็เลยเงียบปิดปากไป
แล้วต่อให้แกตอบก็ไม่เข้าใจอีก
อ๋อ อ่า
ตอบงง แต่ว่าจะทำเหมือนไม่เข้าใจก็เสียเหลี่ยมอีก
อ่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเยอะ
ใช่เหลี่ยมเยอะพวกนี้ยังมีเหลี่ยมเยอะ อ่าไม่ใช่แค่สี่เหลี่ยมหรอกโอ้โห
พวกลูกศิษย์ทั้งหลายแหล่ หน้าเอ๋อ
อ่าสิบหกเหลี่ยมเลย
ไม่มีใครไม่เก่งเลยมีแต่คนเก่ง
อ่าสิบหกเหลี่ยมทุกคนเราบังเหลี่ยมไว้หมดเลย เลยกลายเป็นพวกหน้ามน พวกบังเหลี่ยมเนี่ยมีแต่พวกหน้ามน
แสดงว่า
หน้ามนนี่คือผู้
เหลี่ยมเยอะ
หน้ามนพี่ของหน้ามึน
น้ำมือ
พี่เหรอคะ
หน้ามนนี่พี่พี่ของหน้ามึน
พี่ของหน้ามือ
ไม่มีสระอือ
ถ้าเมื่อวานนี้ดูมันยังมีคำถามเขายังไม่ได้ตอบที่เขาบอกว่าท่านพูดมาทุกวันทุกวันเนี่ยมันเหมือนกับเป็นแค่ปริยัติ แต่ไม่เห็นพูดการปฏิบัติแบบอาจารย์มั่นอะไรเลยแล้วเรามันนี้ไม่น่ามาว่าเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย เขาเขาเขาคงไม่ได้ไปพูดเรื่องหลับตาพูดเรื่อง
เออสมาธิ
การปฏิบัติเราอย่างรูปธรรมครับ
มีเลยมีประเด็นนี้อ่ะ
ครับมีตอนคำถามสุดท้ายนี่เลย
เดี๋ยว
ครับ บอกว่า
ก็เคยตอบอยู่บ่อยๆไปก็จรณะสิบห้าวิชาแปดนี่ไง
นั่นแหละครับแต่ว่ามันไม่
แล้วไม่ต้องไปหลับตา อ่าอปนกปฏิปทาสามนี่หลับตาที่ไหนล่ะ แต่เขาก็นึกไม่ออก
ครับ
ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะอธิบายเรื่องนี้เอาศีลเป็นหลักข้อที่หนึ่งแล้วก็มาถึงอปนกปฏิปทาสาม สามแล้วคุณจะเกิดหิริโอตปะยังไงเกิดศรัทธาหิริโอตปะ อ่ายังไงคุณจะเกิดยังไงมันเกิดจริงๆมันจะเกิดจริงๆ คนที่มีสำนึกถึงขั้น คนที่มีสำนึกถึงขั้นมันก็จะ โอ้โห ทำไมว่าเราโง่มานานแล้วเกินกว่าจะรู้ โอ้โห เรามากินเนื้อสัตว์เนี่ยน่าละอายมากกว่าจะสำนึกว่า
น่ารัก
เกิดความละอายอย่างแรงกล้า มันไม่ง่ายเลยคนจะสำนึกได้ถึงว่า อะไรว่ากินเนื้อสัตว์จะต้องไปสำนึกอะไรวะ ก็เนื้อสัตว์ เขาไม่เข้าใจวิบากกรรมวิบากที่ลึกซึ้ง คุณกินเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นกรรมวิบากกันเท่าไหร่ สัตว์เซลล์เดียว มันก็ยึดแล้วยึดยังไม่รู้เรื่องเลยแล้ว เซลล์เดียวมันยึดเลย อีก มากเซลล์ทีนี้ก็พิสดารขึ้นไปอีกไม่รู้กี่มุมกี่เหลี่ยมกี่มุมกี่เหลี่ยมมันยืดเข้าไปทีนี้ จนกว่าเราจะรู้ว่าโอ้โห เรายึดอันนี้มาตั้งเท่าไหร่กี่ชั้นต่อกี่ชั้นต่อกี่ชั้นต่อกี่ชั้น แล้วนี่จะล้างได้ยังไง โอ้โห ทำไมเราโง่ โง่ขนาดนี้ มันละอาย มันรู้ความโง่ของตนเอง
ตอนนี้เขาไม่เข้าใจว่านี่คือการปฏิบัติอย่างเขามาทำแล้วภาวนาอะไรเราบอกภาวนากินอยู่หลับนอน
เออ
นี่อะไรกินอยู่หลับนอน
นั่นแหละก็คืออปนกปฏิปทาสาม
ครับอันนี้พอท่านพูดมาตั้งแต่สมัยได้อโศก
นะ
ก็คืออย่างบวชอปันนกรรมปฏิปทาแต่เขาไม่เข้าใจภาวนา
ใช่ แต่ตอนนั้นผมก็ไม่มีพยัญชนะอปนกปฏิปทาสาม
ครับ บอกแต่กินอยู่หลับนอนเลย
กินอยู่หลับนอนก็เป็นภาษาไทยที่รู้ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ให้สอนภาษาถิ่นนี่แหละ
ครับ ครับ แต่ก็ไม่
ไม่ทุกภาษาบาลีก็สอนภาษาถิ่นเนี่ย